ส่วนมัน
อีหลาชอบ <laughs> อีหลาชอบอีหลาเคยมาแม่นบ่ลูก
หนาว เรียบ หนาวแล้ว หมอกจะเป็นเม็ด
น้ำหมอก
หมอกเป็นเม็ดแล้วหนาวแล้ว
ไปแล้ว
แดงยิงมาได้แล้ว หนาว
วัดดูนูดูลูกกู
หนาวแล้ว ก็เลยมาหา
มื้อนี้คือดวงดีแท้น้ำหมอก
ตกแน่เมื่อคืนบนน้ำหมอกมา
มาหาวัดกัน
น้ำหมอกเยอะจัง เอ้า
พี่นายมองแล้ว
ได้กินไหน
หาวัด ตรงหน้า
เออช่องพุ่นละลูกช่องรถ <laughs> เป็นวัดวันนี้ละอีหลากะเดย <laughs> ใกล้แล้ว ใกล้ถึงหมอกแล้ว
ตั้งใจชอบเหรอ
หนทาง
มองจะตอนลง
นี่เราหักไปนี่ละหักไปนี่ละ
เหมือนกัน
แดงไทยอย่าหักเด้อ
นักอ่อนยอนอ่อนยอนแล้ว
เคยนั่งได้
เป็นได้วันนี้คือห่าวเนี่ย
เหงาแล้วบาดนี้
หากใจหมอพ่องเด้อ
ยังใช้วิ่งแล้ว เมารถ เมารถแล้วบาด จาก
ยัง
เนี่ย
ดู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  เออ ไม่หนาวกับเราขึ้นมา ใกล้ฮอดฟ้า
เสียกันหนาวบ่นุ่ง
อยากให้ทุกคนมาเห็นด้วยตาเปล่า ยอด
ขึ้นมาหาหมอง หมองหมอกออกจากไส
อู้
นี่หมอกออกจากนี่นี่ โอ้นั่นมันห้องยัง
ไปสิเป็นวัดก้อนหัว
เอ้านั่นน่ะ